คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเช้าสดชื่นที่นี่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ อุ้ยหมอกหัวสร้างนี่นี่เนาะ ผู้ทงผู้เฒ่าสมัยแต่ก่อนมันก็บอกว่าหมอกหัวช้างฤดูหนาวมาถึงแล้ว ชนบทไทยบ้านเราถนนแห่งความทรงจำถนนแห่งชีวิต พาเพื่อนมาชมบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสยามเช้าตอนนี้เวลาหกโมงเช้าแล้ว ศรีสะเกษประเทศไทย ความสุข ก็อยู่กันตรงนี้แหละ รับพลังยามเช้ากันกับดวงอาทิตย์ แรกของวัน พี่น้องเบิ่งทีละ ฟ้าติดทอ แสง ดวงอาทิตย์กับสายหมอกกับทุ่งข้าวตัดกันสวยงามมาก นกกาก็ออกจากรังไปหาอาหารกันเนาะ ไทบ้านบันเทิงโชว์ก็มาเก็บภาพสวยๆฝากเพื่อนๆกันยามเช้า โอ้โห อรุณเบิกฟ้า จักสิว่าจังใดเด้อนี่ สวยเหนือคำบรรยายก็ชมกันแบบเรียบง่าย ให้บรรยากาศของธรรมชาติได้เล่าเรื่องราวสิ่งที่ได้พบได้เห็น ตรงไปด้านหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านของไทบ้านบันเทิงโชว์แล้วทุกคนวันนี้เราไปตั้งต้นคลิปกันอยู่ที่บ้านพงศิลป์อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะตรงนี้จะเป็นเส้นทางเชื่อมหมู่บ้านนะ ภาพสวยๆมาฝากทุกคน ว้าว สดชื่นแจ่มใสไปกับบรรยากาศ จะพาเพื่อนๆเลี้ยวมาทางด้านนี้กันนู้นพระสงฆ์องค์เจ้า กำลังบิณฑบาตยามเช้ากันทุกคนนี่นะปื๊ดนี่เราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศฝั่งนี้ด้วยนี่เราหันหลังให้ด้านทิศตะวันออกกัน ชนบทอีสานบ้านเฮาก็จะเป็นสีลา เดี๋ยวนี้เขาฮิตปลูกต้นยางนากันเยอะเยอะต้นยางนาต้นสักเนาะเกิดขึ้นตามคันนาทงไห่ทงหน้าตะกา ข้าวก็ออกรวงกันหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นบรรยากาศข้าวออกรวงสีทองอร่าม เรารู้สึกว่าตอนนี้เราจะเปียกไปด้วยน้ำแล้วนะคะหมอกจัดดูสิกระจงกระจก รถมืดมัวไปหมดเลย โอ้ยสวยงาม หมอกยามเช้า หันหลังให้ดวงอาทิตย์เดี๋ยวเราจะหันหน้าให้ดวงอาทิตย์อยู่นะทุกคน นางขับรถไปแล้วก็เราจะขับรถกลับกัน ชมบรรยากาศแบบยาวๆไปเลยเนาะ ปกติก็จะได้เห็นแต่ คลิปกลางวันหรือว่าตอนสายอะไรเงี้ยโอ้ยดูสิ สายหมอกทะเลหมอก ถ้านอนบ่ตื่นก็ไม่ได้เห็นกับเขา อันนี้นอนเหมือนไม่ได้นอนเลยนะ ตื่นเต้นกับการจะได้ เก็บภาพเช้านี้เมื่อคืนนอนไม่หลับทุกคน สายหมอกบอกฮักสายหมอกบอกฮัก ทางไปไร่ไปนาทางไปป่าเก็บเห็ดเขาว่า ต้นยูคาเยอะเยอะตรงนี้ ปลูกไว้เป็นเพื่อเศรษฐกิจ โอ้ยสายหมอก สวยงามยามเช้า คน ไปทั้งหมดตรงกลับหลังหันผ่านเพื่อน กลับหลังหันโอ้โหดูดูหญ้าแบบนี้ คิดถึงอะไรไหมเอ่ยตอนเด็กหน่อยเนาะหญ้าแบบนี้นะ หืม น้ำค้างยอดใบข้าว คน ไปไปไป พูนดวงอาทิตย์ ขึ้นแล้ว หกโมงเช้า อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ ยิ้มให้แก่กัน นี่แหละ โอ้โหสายหมอก ชมภาพบรรยากาศ หมอกลงยามเช้ากันแบบจุใจไปเลยทุกคนไทยบ้านบันเทิงโชว์ก็จะบ่คอยว่าวอีหยังดอกให้ทุกคนได้เสพความสุขกับบรรยากาศยามเช้ากัน โอ้ยดูสิ ชาวบงชาวบ้านก็จะพากันตื่นเช้าไปใส่บงใส่บาตรกัน พิสุทธาไทยบ้านบันเทิงโชว์ก็มาทำคลิปยามเช้ากัน ว้าวตรงนี้สวยมากเลยนะมี prop สวยๆบรรยากาศมีต้นมงต้นไม้ งามๆเนาะ โอ้โห สดชื่นสดชื่นสดใส ไปกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พร้อมกับดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากัน ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของไทยบ้านบันเทิงโชว์สำหรับเช้านี้ลาเพื่อนๆไปด้วยบรรยากาศ ดวงอาทิตย์ขึ้นและหมอกสวยที่บ้านฉันสายหมอกบอกหา พิสุทธา ไทยบ้านบันเทิงโชว์